สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
แอดก้านะครับ
วันนี้จะมีแนวทางแบบไหนเนาะมาให้พี่น้อง
แบบ เฮียนเฮียนร้อนร้อนๆเลยครับไปเอามาสดสดๆใหม่ๆ
เฮียนเฮียนร้อนร้อน
แบบทุบทุบไอ้ประตู ทุบไอ้สังกะสีใส่เลยครับเมื่อคืนไปเอามาใหม่ๆ สดสดร้อนร้อน
บ่ย่านบ่
ๆย่านก็ต้องไปเอาเพราะว่าไอ้เจ้าของที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปนะเพิ่นมักแนวทางเพิ่นเฮ็ดสูตรก็แม่นซื้อเลขก็แม่น ก็เลยพาอาจารย์ไปเอา ไปนั่งเอาถามเอาได้มาเป็นตัวเลยครับ
อืม
ตั้งบัดนี้ ผมได้มาแล้วบัดผมก็เลยฝัน ฝันแล้วผมก็คัดใส่กับสูตรมันก็เลยตำตึมรวดว่าจิตตูดสนุดเมียใส่เลยอย่างว่านี้
อืม
<laughs> พอเฒ่าแนมหนาเลยมื้อเช้าเด้อ
ตูดสนุด
สนุ
ตูดสนุดใส่เลย
พอเฒ่าแนมเบิ่งหนาเลยเฮ็ดออกมาแล้วมันตรงกัน โอ้ยตรงกันคักบัดนี้ตัวเดียวผมก็ดึกสนุดใส่เท่านั้นแล้วพอเฒ่าแนมหนาแม่นเลย
ขายหน้าสื่อบ่
ครับ เอาสนุดใส่เลย
พูดสนุด
อันว่าไปเอานี่มันเป็นเลขจังไดก็เลขกัน
จะเป็นอาจารย์เพิ่นนั่งเอากับผีครับ
อืม
นั่งอยู่หม่องที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตกันอยู่ในกุฏิ
อืม
มันก็จะมีมันจะเป็นสองชุดเนาะชุดหนึ่งผมจะชุดหนึ่งได้มาจากเด็กนั่งครับแต่ก็ชุดหนึ่งผมฝันฝันแล้วมาใส่กับสูตรก็เลยตรงกันก็เลยสิจัดเอา จัดเอาชุดเดียวเลยครับผม
จ้าแต่ว่าบ่ได้ทาย
อ่ะสำหรับที่ผมได้มาที่ว่าไปเอาเมื่อคืนนี่นะครับ สดๆใหม่ๆเลยเมื่อคืนนี้ยังหอนๆอุ่นๆอยู่ได้มาอาจารย์ที่ว่าเพิ่นได้มาก็คือเก้าสามศูนย์กับ
เก้าสามศูนย์ลง
กับเก้าห้าครับเก้าห้าหกห้าครับผม
เก้าหกห้า
เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ก็เลยว่าหกตัวเด้เพิ่นว่าสิบ่แม่นเพิ่นสิให้รางวัลที่หนึ่งบ่เพิ่นเลยว่าสิเพิ่นก็เลยคอมเมนต์เข้ามาเป็นเก้าสามศูนย์หกห้าเก้า
รางวัลที่หนึ่ง
ครับผมความมันมาสี่ตัวเริ่มแรกเพิ่นเห็นเลขเลขเก้ามาก่อนครับเลขเก้าเพิ่นก็เพิ่นจะยกมือเริ่มแรกเพิ่นยกมือเก้านิ้วปานนี้สามมาเพิ่นเขียนให้จังซี่สามตัวที่สามศูนย์
เขียน
โอ้ได้แล้วจ้ะ
ตัวสี่ตัวหาเพิ่นก็บอกเป็นตัวเลยครับเขียนให้เพิ่นยก
พ่อเขียนว่า
เหมือนคล้ายๆว่าใบใบ
เก้าสามศูนย์หก
จะ
หกห้า
ตัวที่ว่าเพิ่นเน้นให้ก็คือ
เลขยัง
เก้าสามศูนย์กับหกห้าเก้าห้า บัดนี้หลังจากผมไปเอามาแล้วผมก็เลยฝัน ฝันเมื่อคืน เลขฝันฝันบ่คักก็เลยลองเอามาคัดใส่เลขสูตรเพราะว่างวดก่อนนี่ฝันกับสูตรบ่เข้ากัน ได้แต่แปดตัวเดียว เลขสูตรงวดที่แล้วแปดตัวเดียวจักสิเอาตัวใดใส่เจ้าของฝันได้ตัวอื่น
ค่ะ
มานี่ก็เลย ฝัน ฝันแล้วกับได้มาใส่กับสูตรมันก็ได้เข้ากัน
สามศูนย์
วันนี้ใส่ตัวเดียวเลยจำกามแขนแขนเลยวันนี้ <laughs> เอาอีกคือเก่าละ นะครับ
เลขก้า
เลขของผมก็คือ หกสามเก้า หกสามเก้านี่สามตัว
ค่ะ
ยิ่งตัวตรงนักเลยครับผม เพราะหกนี่นายอยู่ลอยเลยครับผม แล้วก็สามเก้าเก้าสามก็ค่อยกลับเอา ครับแต่ตัวที่ว่าผมหยิบตู้สโนดนี่ก็คือสามสี่ กันสามศูนย์
ค่ะ
ครับ ชุดเดียวกำลังหาซื้ออยู่ตอนนี้สามสี่ หามาจากโน้นไปจอดด้วย
อันนี้เลขยังก่อนนะ
ที่ออกมาจาก
เลขนั่งเอา
เลขนั่ง
ออกมาจากพี่บุญรักษ์เริ่มแรกออกมาขั้นที่สอง มาถึงสุดท้ายหมู นำหาลอตเตอรี่สามสามสี่ ครับ ถ้าถ้าสิเบิ้งดีๆมันก็จะมี มีสามศูนย์ก็จะไปตรงกับเลข เลขที่ว่าอาจารย์เพิ่นนั่งเอากับปี นะครับ มันก็มีมีเก่ามีสามมีศูนย์ด้วยกัน ครับผมก็เลยไปฝัน
นี่หยัง
มันเกี่ยวพันกับ เห็นไอ้ผู้หญิงถือไอ้พญานาคมาพญานาคสามเสียน อยู่ในน้ำ ผมก็เลยตีเอา ตีเป็นสามศูนย์ สามเก้า แล้วก็สี่สาม ว่าผู้หญิงถือนี่ต้องเป็นสี่สี่สามอยู่แล้ว แล้วผู้ใดจะเอาพญานาคเป็นเจ็ดก็ เอาใส่ แต่ผมตีเอาสองตัวก่อน แต่หกสามเก้านี่ก็อยู่ในนั้นแหละครับ อยู่ในความฝัน ครับ
หกสามเก้า
แม่นครับ
ให้เป็นตัดเอาเนาะ
มีตัวใดอีกวะจ้ะ
เก้าสาม
มีแค่นี้บ่
หกสามเก้าสามสี่กันสามศูนย์ครับ เน้นสามสี่ครับ
สามสี่
อันนี้บ่ได้ตัด เขียนดูบ่
กันสามศูนย์หมดจ้ะ
กันสามศูนย์ครับ เน้นสามสี่อันนี้สูตรแอดก้า วิ่งสามตัวเดียวนะครับงวดก้อนนี้แปดล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้
บ่ให้เมียคันบ่คันบ่ถือมาเตะไอ้โลดเลยว่าจังซี่ล่ะแปลว่าบ่ได้เตะงวดก่อน <laughs> แม่นบ่ได้เตะครับ
เกือบไปแล้ว
เกือบได้เตะงวดนั้นก็คือกันว่า ขายทองเมีย ขนมไทยบ่ได้ไปได้ขนมลาวโอ้บ่ได้เตะอีกนะว่า
สามสี่
ยังได้ไทยขึ้น งวดนี้ล่ะตู้สนุด วันนี้ สิได้ซ้ำใดเท่านั้นนะงวดนี้ ว่า
สามสี่เน้น
มักคักสี่สาม
เน้น
สี่สามสามสี่
วันนี้เห็นบ่
ครับ ติดสามเอาเลยครับผม ติดสามนี่ สามตัวเดียว ผู้ใดอยากออกกำลังกายใส่สามตัวเดียวเลย
ได้สามตัวเดียว
สามตัวเดียว งวดก่อนได้แปดบน งวดนี้สามเพราะท่านในเบิ่งคักอยู่ว่าสิมาบนหรือมาล่าง
เขียนแน่เดียว
เอา
แนวทางสามตัวแอดกามักตัวใดมากที่สุดครับ
สามตัวผมมักตัวที่ผมฝันได้ว่าไปเอาเลขมาแล้วมาผมมาฝัน
สามเก้า
ครับหกสามเก้า
อ่าสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
เพราะว่าชุดชุดนั่งเอานี่เป็นของอาจารย์ครับ อาจารย์สามารถเพิ่นนั่งเอา อันนี้เอามาแบ่งปันให้ครับเอฟซีที่มักสายร้อนๆเพิ่นว่ามองได้เฮียนบอกเพิ่นรถเพิ่นสิพาไปนั่งเอาครับเพิ่นมักนั่งเอาเจ็ดปลาซาที่ว่าดังๆนะครับเพิ่นนะครับ
โชว์ตัวเลขหน่อย
ครับ
อ่าโชว์เลย เขียนแล้วพิมพ์แล้ว
พิมพ์แล้วนะครับลงพิมพ์แล้ว
อธิบายพร้อมอันเลขอันใดแน่เนาะเดี๋ยวพี่น้อง
เอาเอาทีละมุมนะครับผม
ครับ
เอาเอาทางนี้กัน อันนี้คือเลขนั่งเอาก็คืออาจารย์สามารถเป็นคนไปนั่งเอาอยู่กุฏิพระที่ว่าเพิ่นมรณภาพเพิ่นเป็นคนที่มักแนวทางเพิ่นมักเฮ็ดเลขสูตรเฮ็ดคำนวณแม่นครับผมแต่เพิ่นบ่ทันได้เสียชีวิต อันนี้ก็เลยว่าอุ้ยคันเพิ่นมักเขาก็ไปขอเอาตัวก็เลยพากันบูป่าฝ่าดงไปเอา กุฏิก็อยู่ติดกับเบ้าติดกับป่าซาไปนั่งเอามาได้เก้าสามศูนย์กับหกห้าหกห้าหกเก้านะครับหกห้าหกเก้าอยู่ในนี่แหละตัดเอาเนาะครับเนาะ
ตัดเอา
ตัดเอาแต่บานนี้ผมกลับมาผมฝัน ฝันได้หกสามเก้าแล้วก็นี่แหละแปลออกมาก็จะมีสามเก้าสามศูนย์สามสี่บ่คักใจก็เลยเฮ็ดสูตรใส่ได้สามตัวเดียวก็ได้จับใส่เลยบัดนี้มักคักงวนจนพ่อเฒ่าแนมหนาน้องผู้สาวตื่นขึ้นมาเฮ็ดสูตร
จะเตะขากล่องกันด้วยครับ
อ่านี่เป็นแนวทางของแอดก้านะคะ แอดก้าเลขนางเอา
ตัดไม่ถวยเลยแม่
เลขนางเอาเก้าสามศูนย์หกห้าเก้านะคะ
ตัดในถ้วย
เพราะว่าเลขสูตรแอดก้านะคะหกสามเก้าสามเก้าสามสี่สามศูนย์แล้วก็วิ่งสามนะคะ
สามตัวเดียววันนี้
แคปไว้จดไว้นะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
นี่น่าจะมาหลักสิบ
เลขนั่งเอาที่วัด เลขนั่งเอากับผีนะคะเก้าสามศูนย์หกห้าเก้าท่านให้รางวัลที่หนึ่งเลยนะคะสามตัวมีเก้าสามศูนย์หกห้าแล้วก็เก้าห้า
จักอยู่ไสบุ
ค่ะเฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ
อยู่ไกลอยู่บ่
ตกโศกมันมันตุกผู้สุขคนจ้า